งานในค่ำคืนนี้ด้วยครับขอกราบเรียนเชิญครับ
ท่านพลตำรวจตรีนิพนธ์เจริญผลผู้บังคับการ กองปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภค ท่านดร.วรากร หิรัญมณีมาศผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพพล ท่านวิชา สุขุมาวาลสิงห์ ประธานชมรมอุตสาหกรรมบางปู ท่านผู้มีเกียรติเพื่อนพ้องน้องพี่ที่เคารพรักทุกท่าน ผมสวัยประไกรวัน ในนามประธานชมรมมวลชนปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภค มีความรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่มีโอกาสได้จัดงาน สืบสานวัฒนธรรมประเพณีวัตถุประสงค์ในการจัดงาน สืบสานวัฒนธรรมประเพณีไทยรวมใจ5ภาคส่วนในค่ำคืนนี้ 1. เพื่อสืบสานวัฒนธรรมประเพณีไทยให้คงอยู่ไว้อย่างยั่งยืน 2. เพื่อเชื่อมความสัมพันธ์ ความสมัครสมานสามัคคีทั้ง5ภาคส่วนให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันรดน้ำดำหัวเพื่อให้แขกผู้มีเกียรติสมาชิกองค์กรเพื่อนพ้องน้องพี่ได้ รดน้ำขอพรจากท่านให้กราบเรียนเชิญครับ ครับเรียนเชิญพี่น้อยพี่น้อย ท่านนายกนะท่านนายก
นะครับเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะครับก็คงจะเป็น พิธีการรดน้ำขอพรนะครับจาก นะครับและในลำดับต่อไปนะครับ ผมขออนุญาตนะครับเรียนเชิญนะครับ5ท่านนะครับ ท่านสวัยประ นะครับอันนี้ก็เป็นตัวแทนของเรานะครับทั้ง5ท่านนะครับ ท่านสวัยประไกรวันนะครับประธาน ชมรมมวลชนปคบ ท่านพันตำรวจเอกไพฑูรย์คุ้มสาพงศ์นะครับรองผู้บังคับการบก.ปคบ ท่านคงคิดคูณยากตาบุญโย ผู้จัดการทั่วไปนะครับ บริษัทสมบูรณ์กรุ๊ปนะครับแล้วก็ท่านศักดาหอมฟุ้งนะครับ ผู้จัดการทั่วไปนะครับ บริษัทสยามยามาฮ่านะครับแล้วก็อีกท่านหนึ่งนะครับท่านคำลงทุนศักดิ์ทองนวลนะครับ กรรมการผู้จัดการบริษัทพีทีนะครับ จำกัดนะครับ นะครับเชิญนะครับเชิญ นะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับทุกท่านเลยนะครับมาร่วมกันนะครับรดน้ำขอพรนะครับขอเรียนเชิญเลยนะครับ นะครับแล้วก็ขอเรียนเชิญนะครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเลยนะครับทยอยเข้ารดน้ำขอพรจากผู้ใหญ่นะครับ นะครับท่านกำนันอัชราพุ่มโพนะครับวันนี้ท่านก็เดินทางให้เกียรติมาด้วยนะครับ เป็นประธานของมวลชนคนภูตะวันนะครับก็มานะครับ แล้วก็ท่าน รองผู้ในการนะครับวิทยาการอาชีพพลนะครับท่านอาจารย์สิริประภัสสรนะครับสร้อยน้ำนะครับท่านก็เดินทางมาด้วยนะครับแล้วก็ป๋าสุขนะครับ แล้วก็ท่านรองผู้ในการอีกท่านหนึ่งนะครับ ท่านอาจารย์สำเร็จนะครับ ทินดีดนะครับ แล้วก็ท่านรองผู้ในการอารันนะครับปุสธรรมนี่ท่านก็เดินทางมาด้วยนะครับจากวิทยาการอาชีพพลนะครับ แล้วก็คุณพรทิพาเรืองงบนะครับ นี่นะครับกรรมการบริหารงานของสมาคมมวลชนเพื่อความมั่นคงนะครับก็เดินทางมาด้วยนะครับ คุณประเดชเย็นวิชัยนะครับกรรมการผู้บริหาร บริษัทสแตนดาร์ดเมนูแฟคเจอริ่งนะครับคุณประเดชนะครับ แล้วก็ คุณธนินนะครับอดีตนะครับเลขาธิการของสมาคมมวลชนรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสมุทรปราการนะครับคุณพี่ธนินนะครับ วันนี้ก็เดินทางมาด้วยนะครับ แล้วก็คุณมาโนชลือชานะครับนี่เจ้าของร้านยางแม็กซิสนะครับ แล้วก็คุณเกียรติศักดิ์นะครับชาคอนตระกูล แล้วก็ท่านสารวัตรแสงชัยนะครับวันนี้ นะครับสารวัตรบางพลีนะครับจังหวัดสมุทรปราการนี่ท่านก็เดินทางมาด้วย แหมนะครับแล้วก็ตามด้วยเสียแดงนะครับเสียแดงนะครับ แล้วก็ท่านสมพงษ์เสนานุชนะครับ แล้วก็ท่านสิทธิพงษ์โพเดชนะครับ หรือว่าพี่บัตรของเรานะครับอดีตนายกสมาคมวิทยุสมัครเล่นจังหวัดสมุทรปราการนะครับ แล้วก็ท่านหมูปากน้ำนะครับวันนี้เดินทางมาด้วยนะครับก็ต้องขอกราบขอบคุณนะครับ ทุกท่านเลยนะครับอันนี้ก็ท่านรอง แหมนะครับรองตายนะครับรองสุดสวยของเรานี่ อาจารย์พรพิมลนะครับ อาจารย์กุสุมาคำทองสุขนะครับ อาจารย์สุมาลีแก้วศรีบุตรนะครับวันนี้ก็มา อาจารย์นันทิดานะครับ อาจารย์พรพิมลโตเจริญนะครับจากทีมงานของวิทยาการอาชีพพลนะครับ แล้วก็ท่านประยูรช่างเกวียนนะครับ จาก กลุ่มยานพันธ์นะครับแล้วก็เป็นอาจารย์ในสถานประกอบการนะครับของวิทยาการอาชีพพลด้วยนะครับ อาจารย์กิตติกานะครับวันนี้ <laughs> มาด้วยนะครับ นะครับแม่
เดี๋ยวท่านอย่าเพิ่งไปโอ้ท่านเอาหน่อย ให้เหลือให้เหลือให้น้ำเหลือให้น้ำเหลือไม่ได้ลด
แหมนะครับท่านอาจารย์สำราญนะครับ
อย่ารอรถคนนั้น
อาจารย์ธัญพรนะครับจากวิทยาการอาชีพพลนะครับวันนี้มา อาจารย์ณัฐพลนะครับนี่วันนี้มาอย่างหล่อเลย อาจารย์ปริญญานะครับ อาจารย์ณัฐพลนะครับนี่จากวิทยาการอาชีพพลนะครับ
เดี๋ยวมานี่มานี่อย่าเพิ่งไป
อาจารย์วัชรดลนะครับวันนี้เดินทางมา และก็อาจารย์มนตรีนะครับแล้วก็สาวๆนะครับวันนี้นะครับสาวๆนี่นะครับ ขอเรียนเชิญเลยนะครับ จากมหาลัยราชภัฏนะครับ ธนบุรีนะครับก็มาร่วมด้วยนะครับ สถาบันราชภัฏธนบุรีนะครับก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับ ท่านสิริลักษณ์นะครับอดีตนะครับนายกสมาคม บริหารงานบุคคลนี่นะครับมากันพร้อมหน้าพร้อมตาเลย นี่ก็มาจากนวบูรณ์นะครับมาจากเอ็นไกนะครับโอ้โหนี่เอ็นไกนี่นะครับ แล้วก็ ท่านรองแอดนะครับนี่รองผู้กำกับนะครับ แล้วก็ท่านนวพลนะครับ จันคอยนะครับ ผู้กำกับ อำนวยฝ่ายอำนวยการนะครับ คุณวันชัยนะครับจากบริษัทอีซูซุมอเตอร์ประเทศไทยนะครับ ท่านธานีสิริล้นนะครับ จากกระทรวงแรงงานนะครับท่านธานีนะครับ คุณสุนันท์นะครับจากธีรชัยนะครับจากธีรชัยนะครับที่อยู่บางปูของเรานี่เอง นะครับเป็นรองประธานชมรมอุตสาหกรรมบางปูนะครับ คุณวิเชียรเต็มสังนะครับ บริษัทซัมมิตนะครับนี่ถนนบางนาตราดนะครับ รองปัจเจตนะครับนี่ นะครับนี่จากอุตสาหกรรมนิคมบางปูลาดขออภัยนะครับลาดกระบังนะครับ ชนลยุทธนะครับท่านชนลยุทธนะครับ ท่านนรจิตนะครับจากบางพลีนะครับ จากไทยโกอิโตะนะครับ แล้วก็ท่านนนทสิทธิ์นะครับในคนนี้นะครับคุณหน้าคุณตากันเลยครับ แล้วก็ท่านบทเมธนะครับ จากบก.ปคบ.นะครับแล้วก็ท่านเฉลียวนะครับเหมือนเพชร จากบริษัทโตโยต้านะครับมอเตอร์ประเทศไทย ท่านเศรษฐชัยนะครับจากนิคมบางปูนะครับ ท่านชัยดานะครับมาหรือว่าพี่ต้อยนะครับจากแรงงานนะครับสมุทรปราการพี่ชะลอนะครับนี่ อ่วมทองนะครับมาพี่ชะลอนี่นะครับ หัวหน้าสวัสดิการนะครับ แรงงานสัมพันธ์นะครับพี่ชะลออ่วมทอง แล้วก็ท่านนพรัตน์ ผมจำนามสกุลท่านได้พันเขตกิจหรือเกิดกิจเนี่ยนะ หัวหน้ากลุ่มงานแรงงานสัมพันธ์นะครับมา พี่นพรัตน์นะครับพันเขตกิจนะครับ หัวหน้ากลุ่มงานนะครับแหมเมื่อกี้ของพี่ชะลอนะครับต้องกราบขออภัยด้วย หัวหน้างานนะครับ แล้วก็คุณสุกัญญานะครับสิริมงคลนะครับ แล้วก็คุณวรินทร์เดิมรินนะครับ นะครับ แล้วก็คุณสมโชคไซงามนะครับ แล้วก็ท่านอาจารย์สุริยาวงศ์ธนีนะครับ แล้วก็น้องวรรัตน์นะครับเมฆสังนะครับ
แข็ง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 นี่นาฬิกาก็แข็งแข็งนะครับ แข็งแรงนะครับ ครับครับโอ้เช่นเดียวกันครับโอ้ถูกต้องเลยอยากได้จังเนี่ย
ให้กราบเรียนเชิญท่านสุวิทย์สุมาลานะครับ รองอธิบดีกรมสวัสดิการ
ประธานชมรมปตบประธานจัดงาน ท่านพลตำรวจตรีนิพนธ์เจริญผล ผู้บังคับการกองปราบปรามการกระทำความผิด เกี่ยวกับสุขุมาวาสีประธานชมรมอุตสาหกรรมบางปู ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ก็ด้วยความยินดีเป็นอย่างยิ่งครับที่ชมรม มวลชน